เริ่มต้นด้วยการก้มลงดูตัวเองว่าเรานั่งสบายแล้วหรือยัง นะคะ แล้วก็ค่อยๆหลับตาค่ะ หลับตาให้สบาย ปรับร่างกายให้สบาย สมาธิ เป็นเรื่องของความสบาย แต่ว่า เราจะทำสมาธิกันโดยไม่มีความเคารพในธรรมนั้นไม่ได้ <coughs> เมื่อเราหลับตาลงแล้วเนี่ย ให้บอกกับตัวเองว่า อีกสิบนาทีหรือสิบห้านาทีจากนี้เป็นต้นไป เป็นเวลาที่กายและใจของเรา จะสื่อตรงกับอายตนะนิพพาน เป็นเวลาที่กายวาจาใจของเรา จะถูกชำระล้างให้ใสให้สะอาด ด้วยกระแสธรรมที่ผ่าน มาจากส่งผ่านมาจากพระนิพพาน ผ่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยาย มาหยุดอยู่ที่กลางตัวของเรา ทำตัวเองให้พร้อม พร้อมทั้งอารมณ์ พร้อมทั้งร่างกาย สำรวจดูความนิ่งของตัวเอง ความนิ่งนั้นคืออะไร คือความรู้สึกไม่อึดอัด ความรู้สึกไม่สับสน ประกอบกับความรู้สึกสบาย นิ่งตั้งแต่ความรู้สึกที่ใบหน้า ตลอดเรื่อยลงไป ทั้งร่างกายของเรา เรานิ่ง เราสบาย มาดูที่อารมณ์ของเรา ดูซิว่าเราพร้อมไหม ที่จะทำสมาธิ ความพร้อมของอารมณ์เป็นยังไง ก็คือมีความรู้สึกสงบลึกๆ สบายลึกๆ มีความละเอียดอ่อนปะปนอยู่ด้วย จากนั้น ให้บอกกับตัวเองอีกคำรบหนึ่งว่า ใจของเรา อยู่ที่กลางตัวของเรา พี่ใสมั่นใจว่าทุกคนในที่นี้เข้าใจเรื่องของจุดศูนย์กลางกาย ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไร ไม่เข้าใจก็เพียงแต่ บอกกับตัวเองว่าใจของเราอยู่ในตัวของเรา อยู่ที่กลางตัวของเรา และหลับตานิ่งๆ สำหรับบุคคลที่คุ้นเคยกับการปฏิบัติธรรม ให้ทำความรู้สึกกับศูนย์กลางกายอย่างเบาๆ ทำอย่างเบาๆ ทำอย่างนุ่มๆ เรากำลังประคับประคองและพาใจที่ร่อนเร่พเนจรอยู่นั้นให้กลับบ้าน บ้านของใจอยู่ที่ไหน อยู่ที่กลางตัว เป็นจุดเล็กๆ เป็นจุดใสๆ บ้านของใจเนี่ยอัศจรรย์ตรงที่มองดูภายนอก หรือเพียงทำความรู้สึก จะเหมือนกับเขามีจุดเล็กๆ ขนาดนิดเดียว บางทีก็ใสเหมือนไข่ปลากลมเล็กเท่าไข่ปลา บางทีก็มีความรู้สึกเหมือนเขาเท่าดวงดาว บางทีก็เหมือนเขาเป็นพระจันทร์ บางทีก็รู้สึกเหมือนเป็นดวงแก้ว กลมๆ เบาๆ บางๆ อยู่ที่กลางตัวของเรา ที่ว่าอัศจรรย์นั้นฉันใด เป็นอย่างนี้ จุดเล็กๆ ที่เป็นที่อยู่ของใจที่เรามองเห็นว่านิดเดียวนั้นน่ะ ลองเราปล่อยใจของเราเข้าไปให้เต็มที่ ลองปล่อยความรู้สึกทั้งหมดเข้าไป ใครก็ตามที่เข้าไปสัมผัสจุดศูนย์กลางกายได้จริง เข้าไปใกล้ชิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางกายได้จริง คนคนนั้นจะตอบได้ว่า จุดเล็กๆนั้นไม่เล็กอย่างที่คิด กลับใหญ่โตกว้างขวาง กลับสว่างไสว หลายคนคิดว่าวิชาธรรมกายนี่กระไร ให้เอาใจมาไว้ที่จุดเล็กๆ มันก็อึดอัดละสิ นั่นเป็นคำพูดของผู้ไม่รู้ แต่ผู้รู้จะเข้าใจทันทีว่าเมื่อใจเราหยุดเข้าไปยังจุดเล็กๆนั่น ทำความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้เมื่อไหร่ ความบีบรัดทั้งปวงจะหลุดออกจากตัวเราทันที อิสรภาพที่เราแสวงหามาตลอดชีวิตอยู่ที่นี่ ความสุขความสงบที่เรากระเสือกกระสนดิ้นรนแสวงหาทุกวัน ไม่มีเว้นสักวันหนึ่งเลยนั้นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นบ้าน ยังไม่พอ ยังเป็นแหล่งของโภคะ เป็นแหล่งของปัญญา เป็นแหล่งที่บุญจะไหลส่งทอดมา เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง จุดเล็กๆนี่แหละ ที่เราเรียกว่าจุดศูนย์กลางกายนี่แหละ เป็นจุดเริ่มต้นของวิชาธรรมกาย เป็นประตูที่เปิดแล้วจะพาเราสู่อายตนะนิพพาน หน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือทำความรู้สึกกับศูนย์กลางกายเบาๆนิ่งๆ จะสว่างไหม จะเป็นจุดไหม จะเป็นอย่างไร ไม่กังวลเลย ให้ปล่อยความรู้สึกทั้งหมดของเราอยู่กับกลาง เหมือนทุกคนเดินทางไปด้วยกัน เดินทางไปในหนทางสายกลางด้วยกัน เชื่อหรือไม่ว่า ถ้าเราเพียงแต่มีจิตปรารถนาจุดศูนย์กลาง มีใจกระวัดถึงจุดศูนย์กลางกายแม้เพียงวิบเดียว กระแสจากอายตนะนิพพานก็รับทราบ แล้วก็จะเริ่มส่งกำลังมา จะเริ่มชักชวนเราโน้มน้าวเราให้เข้าไปอยู่ณตรงนั้นโดยไม่ต้องใช้กำลังส่วนตัวเลย เพราะฉะนั้นสบายอย่างเดียว สบายอย่างเดียว นิ่งๆ นุ่มๆ ใครที่ปฏิบัติจนรู้สึกว่าชำนาญน่ะ สามารถที่จะนึกถึงดวงแก้วเล็กๆ หรือสามารถที่จะนึกถึงจุดเล็กๆ ใสๆ หรือปล่อยความรู้สึกให้คลุกเคล้าอยู่ตรงนี้ อย่างเป็นอิสระ แล้วความสว่าง ความสบาย ความผ่องใส จะปรากฏขึ้นมาเอง จะปรากฏขึ้นมาเอง หน้าที่ของทุกคนในขณะนี้ก็คือ ปล่อยความรู้สึกสบาย สบาย เหมือนเราได้อยู่ในอ้อมกอดของอายตนะนิพพาน ใจของครูบาอาจารย์ของเรานั้นยิ่งใหญ่ไพศาล โอบกอดพวกเราไว้ สนิทนิ่ง ขอเพียงแต่เราไม่ดื้อ ขอเพียงแต่เราวางใจตรงกลางไว้สบายๆ นิ่งๆ พอแล้ว นิ่งๆ เบาๆ จะมีจุดกลางไหม นึกดวงแก้วได้ไหม ไม่เป็นไร นิ่งๆ เบาๆ อย่างเดียว ในความนิ่งเบานั้น ให้มีสัมพันธภาพกับศูนย์กลางกายไว้เสมอ นึกถึงกลางไว้เสมอ ถ้าไม่ไหว จะภาวนาซ้ำด้วยก็ได้ คำภาวนาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นรั้ว กั้นความคิดของเราไม่ให้เตลิดออกไปข้างนอก ภาวนาว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง เสียงคำภาวนาอยู่ลึกๆ อยู่ลึกๆ อยู่ข้างใน อยู่ข้างในใจของเรา อยู่ข้างในตัวของเรา ลึกๆ เสียงคำภาวนาโชยขึ้นมาเบาๆ แผ่วๆ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง นุ่มๆ นึกสักนิดหนึ่ง นึกสักสองสามครั้ง เสียงคำภาวนากับการตรึกนึกถึงกลาง จะค่อยๆประคับประคองเราพาเราไปใกล้กับจุดศูนย์กลางกาย บางครั้งเสียงคำภาวนาหายไปไม่เป็นไร เอาสบายๆ เอานิ่งๆ นุ่มๆ ขอรู้อย่างเดียวเท่านั้นว่าใจอยู่ที่กลาง สำคัญคืออย่าบังคับใจของตัวเอง ถ้าเขาเผลอไปนึกเรื่องอะไร เดี๋ยวเราก็พาเขากลับมาบอกเขาว่าบ้านของเธออยู่ที่กลางตัวนี้ มาเราจะพาเธอไป แล้วเราก็นึกถึงกลางของเราเบาๆ เดี๋ยวใจก็จะค่อยๆกลับเข้ามาเอง เวลาเร็วมากนะคะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว สิบห้านาที สิบห้านาทีละ ก่อนที่จะลืมตา ไหนๆเราก็หลับตาแล้ว ก่อนที่จะลืมตา พี่สายอยากจะเรียนให้พวกเราทราบว่า วิชาธรรมกายคือสิ่งที่เราพึงพัก เราอาศัย คือสิ่งที่นำสิริมงคลและความสำเร็จทั้งหลายมาสู่ชีวิตของเรา เราเป็นหนี้พระพุทธศาสนา ขอความกรุณาทุกคน ทำสัญญาตรงกลางตัว ว่านับจากนี้เป็นต้นไป เราจะประพฤติตัวอยู่ในร่องรอยของศีลธรรม เราจะระมัดระวังกายวาจาใจ ให้อยู่ในแวดล้อมอยู่ในวิสัยของศีลห้า เราจะหมั่นปฏิบัติธรรม เราจะนึกถึงศูนย์กลางกายนี้ให้บ่อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพบความสงบตรงนี้ เราจะพาวิชาธรรมกาย เราจะเผยแผ่วิชาธรรมกายออกไป ให้สุดกำลังของเรา ก่อนจะลืมตาขึ้น นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำสักนิดหนึ่ง เหมือนท่านอยู่ในกลางตัวของเรา นึกถึงหลวงพ่อธรรมชโย นึกถึงหลวงพ่อทัตตชีโว นึกถึงคุณยายอุบาสิกาจันทร์ ค่ะ และค่อยๆ ค่อยๆขยับเนื้อขยับตัว ค่อยๆลืมตา เวลามันเร็วมากนะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ